สวัสดีครับ ผมนายรัชพัฒน์เครืออินทร์
และดิฉันนางสาวเบญจรัตน์แก้วจำปาศรีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4.1 ค่ะ จะมาทำการทดลองที่มีชื่อว่าเคมีลุกไหม้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาแนะนำอุปกรณ์ในการทดลองกันเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ ด่างทับทิมค่ะ ด่างทับทิมมีชื่อทางเคมีว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตค่ะ สูตรทางเคมีคือ KMnO4 ค่ะ ลักษณะของด่างทับทิมนะคะ จะมีเกล็ดสีม่วงค่ะ เป็นสารประกอบประเภทเกลือ มีฤทธิ์เป็นเบสอ่อนๆค่ะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการ แช่หรือ ชำระล้างสารเคมีในผักค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นกลีเซอรีนค่ะ กลีเซอรีน มีสูตรทางเคมีคือ C3H5 ค่ะ กลีเซอรีนมีลักษณะเป็น ของเหลวใส ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นค่ะ มีความหนืด แล้วก็มีรสชาติหวานค่ะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการทำสบู่และทำเครื่องสำอางได้ค่ะ ต่อไปเป็นช้อนตักสารค่ะ โก่งและที่บด หลอดหยดค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ จานเพาะเชื้อค่ะ ก่อนอื่นก็ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าการทดลองนี้เป็นการทดลองที่ศึกษากับ การทำปฏิกิริยาของด่างทับทิมและกลีเซอรีนค่ะ เพื่อศึกษาว่าสารเคมี2ชนิดนี้มีการทำปฏิกิริยากันแบบใด และผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มลงมือทดลองกันเลยค่ะ เริ่มจากการนำด่างทับทิมไปบดค่ะ บดให้ละเอียดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ บดให้ละเอียดพอสมควรนะคะ พอละเอียดแล้วค่ะ ก็ตักด่างทับทิมใส่ลงในจานเพาะเชื้อค่ะ ตักให้มีปริมาณพอสมควรค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นำกลีเซอรีนหยดลงไปค่ะ หยดลงไปให้ทั่วค่ะ ถ้าหยดไม่ทั่วก็สามารถที่จะใช้ หลอดแก้วค่ะ หลอดแก้วเพื่อคนให้มันเข้ากันค่ะ ให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ จะมีเปลวไฟลุกไหม้ขึ้นค่ะ และเมื่อเกิดการลุกไหม้เสร็จแล้วนะคะ สารเคมีที่เกิดการลุกไหม้ก็จะมีลักษณะแข็งๆค่ะ ต่อไปเป็นการฟังสรุปผลการทดลองค่ะ
ครับที่เกิดแบบนี้ได้เพราะว่าเมื่อหยดกลีเซอรีนลงบนหนังทับทิมและทิ้งไว้สักพัก จะเกิดปฏิกิริยาแบบคายความร้อน และจะมีเปลวไฟลุกไหม้เหมือน ปฏิกิริยาที่เห็นดังกล่าวนี้ ประโยชน์ของการทำ การทดลองนี้คือทำให้ทราบว่ากลีเซอรีนเมื่อทำปฏิกิริยากับด่างทับทิมจะเกิดการลุกไหม้ได้ ฉะนั้นจึงควรระมัดระวังที่จะเก็บสารทั้งสองชิ้นนี้ไว้ด้วยกันครับ
ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ